เอาละครับ สวัสดีผู้รอดชีวิตทุกคนนะครับ วันนี้อยู่กันกับผม SmartMonkey นะฮะ และคลิปลิงเล่นของครับ สำหรับใครที่ยังไม่กดถูกใจ Subscribe รบกวนกดให้ด้วยนะครับ กดแล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะ มาครับทุกคนครับผมลิงเล่นของคลิปนี้นะครับผม เรารอคอยและลอยคอมาอยู่นานมากนะครับ นั่นก็คือกล่องใหม่นะครับผมนี่นะฮะสายใยแห่งโชคชะตานะครับครับทุกคนฮะก็กล่องนี้นะครับก็เป็นกล่อง rotation ใหม่นะครับผมนะเมื่อกล่องนี้มานะก็คือมาในวันนี้แหละนะครับวันศุกร์ที่ สิบเอ็ด เมษายนนะครับผมนะเราก็จะได้เล่นการ์ด rotation ใหม่นะฮะ rotation ก็จะถูกรีไปนะครับผมการ์ดเก่าๆก็จะไม่สามารถเล่นใน regulation ปกติได้นะครับผมก็จะต้องเล่นใน เอ เอ วาย นะครับผมเนาะและแน่นอนนะครับผมวันนี้เรามาจัดกันหนึ่งกล่องนะครับทุกคนฮะมาเรามาลุยกันนะครับว่าวันนี้เราจะดวงดีหรือดวงเกลือนะครับลุยกันเลยครับจะได้ไม่เป็นการเสียเวลานะครับผมนะอ่านี่ seal อยู่เลยนะครับผมเอ๊ seal ไม่มีโลโก้บอลด้วยนะเออดูข้างบนนี่เห็นปะกล่องนี้ก็เป็นกล่องเทรนเนอร์คู่กับโปเกมอนนะฮะแล้วก็เนี่ยสายแยงโชคชะตานะครับผมเนี่ยหนึ่งซองมีการ์ดห้าใบนะครับผมเนาะอ่านะครับมีใส่ art มานิดหน่อยเป็น detail นะนี่นะครับผมยัง seal อยู่นะ seal อยู่นะครับผมนะอ่ะมาแกะกันเลยนะครับ ลุยกันเลย หนึ่งกล่องไอ้ตรงนี้แอบไอ้นี่หน่อยนะมันไม่มีลิ้นด้านข้างทุกคนมันก็เลยเออป่องๆนิดนึงนะแต่ว่าของแท้แน่นอนเออการันตีนะครับผม <laughs> ใครสนใจการ์ดก็ซื้อได้ตามร้านการ์ดชั้นนำนะหรือว่าจะกดลิงก์เออในตะกร้าเออหรือว่าใน description ผมนะครับผมนะจะผมปักไว้ให้นะครับผมนะเออนะครับสามารถซื้อออนไลน์ก็ได้นะครับผมนะหรือว่าจะไปซื้อตามร้านการ์ดชั้นนำก็ได้นะทุกคนเนาะไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับการ์ดโปเกมอนชุดใหม่ล่าสุดนะครับเออชุดนี้นะเดือดๆเลยนะทุกคนฮะอ่ามีนี่ฮะลิเลียนะเออนะครับผมมีไดโกะนะฮะมีนันจโมท่านเอ็นนะครับผมนะยังเดือดบอกเลยนะฮะมาเดี๋ยวเรามานับกันก่อนนะครับผมนะทั้งหมดเท่าไหร่สามสิบซองนะครับผมนะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ดแปดเก้าสิบ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าครับผม หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้านะครับมานะเดี๋ยวเราตัดกันทีละครึ่งแถวแล้วกันเนาะนะครับผมขออนุญาตนะฮะเดี๋ยววางไว้เออสิบห้าซองนี้เราตัดกันเลยทีเดียวนะครับขออนุญาตแบบว่าไปกันไวๆนะครับผมแล้วทุกคนฮะคลิปนี้กล่องเดียวนะฮะมาตัดกันเลยนะครับ ก็การ์ดชุดนี้ก็ตัดไปด้วยพูดไปด้วยแล้วกันเนาะทุกคนฮะการ์ดชุดนี้นะก็เป็นการ์ดที่ผมว่า อืมน่าซื้อน่าเล่นนะเพราะว่าคือต้องบอกว่าเรารวมบล็อกมาสองกล่องอะเนาะคือกล่องของเอ่อตัวของ เอ่อตัวบล็อกปกติที่ญี่ปุ่นเขาออกนะก็คือเป็นเทรนเนอร์นะครับแต่ว่าแมรี่แมรี่ไม่ได้ขึ้นปกว่ะทุกคน <laughs> น่าสงสารแมรี่ปะแมรี่คือ starter ปะวะคือ starter อ่ะของญี่ปุ่นอ่ะเขาออกเป็น starter แยกมาอีกชุดหนึ่งนะฮะแต่ว่าประเทศเราประเทศไทยนะเออนะครับไม่มีการออก starter มั้งถ้าอย่างนี้นะก็คือรวมมาในกล่องนี้เลยนะครับผมเนาะมันทำให้มีตัวกัน bench ขึ้นมาเว้ยทุกคนฮะก็คือเชมินตัวใหม่นะครับมานาฟี่จะ ตก regulation แล้วนะครับผมเนาะเออนะแล้วก็พอเป็นอย่างนี้ปุ๊บนะครับซาเชียนฮอปที่ควรจะเก่งดันไม่เก่งครับเอ่อท่านเอ็นที่ควรจะเก่งก็ดันไม่เก่งครับเพราะว่าอะไรเพราะนี่แหละครับผม regulation มันมันรีแล้วมันมันควรจะขาดตัวกัน bench ไปประมาณกล่องหนึ่งเออนะควรจะขึ้น meta แต่กลายเป็นว่ามีตัวกัน bench ขึ้นมาซะงั้นนะครับผมนะเดี๋ยวเราหวังว่าจะเปิดเจอนะครับผมนะเออน้องเชมินกัน bench ของเรานะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับก็คือว่าแปลว่าประเทศเรานะฮะ format regulation ของเราไม่มีการว่างจากการกัน bench นะเออ ถึงแม้ว่ามันจะมีเอ่อเขาเรียกว่าอะไรนะมีเงื่อนไขในการกันก็คือกันมอนแค่มอนไม่มีกฎนะฮะแต่ว่าถ้าสมมุติว่ามอนบนสนามเราอะที่อยู่บน bench อะเป็นมอน Terastal อยู่แล้วใช่ปะมันไม่รับ damage จากท่าต่อสู้อยู่แล้วอะครับทุกคนแปลว่ามันก็เท่ากับมันกัน bench ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมฮะก็จะมีพวกตัวใหญ่ๆนะอย่างเช่นพวก อี เอ็กซ์ อะไรพวกนี้นะก็จะแบบ อี เอ็กซ์ ธรรมดาเนาะที่ไม่ใช่ Terastal อ่ะก็อาจจะไม่มีตัวไปช่วยป้องกันเขาที่ bench นะแต่มันก็โอกาสน็อกในครั้งเดียวมันจะยากมากถูกไหมฮะเออเพราะว่าตัวตี bench มันก็เอาจริงๆมันไม่ค่อยแรงเวอร์ขนาดตีตัวข้างหน้าถูกไหมมันเป็นอย่างนี้เป็นปกติอยู่แล้วนะครับยกเว้นว่ามอนตัวนั้นมันตี bench อย่างเดียวเนาะ <laughs> มา ผมขอลิเลีย เอส เอ อาร์ อ่าอยากได้มากนะครับผมนะโอ้เพิ่งสังเกตว่าลิเลียนี่เป็นสีทองเลยนะ <laughs> มาทุกคนลุยกันเลยนะครับขออนุญาตวางไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะมาดูกันนะครับ แบบสอบถามรอบนี้เป็นน้องปิ๊ปปี้นะครับผมอ่าอย่าลืมไปกรอกกันนะปิ๊ปปี้นี่ก็เก่งอยู่นะตึงๆอยู่นะครับผมตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับผมนะฝากไว้ด้วยนะครับไปกรอกแบบสอบถามกันนะสแกนแล้วก็อยากได้อะไรนู่นนี่นั่นปรับปรุงตรงไหนหรือนู่นนี่นั่นอะไรก็ช่วยกันออกความคิดเห็นนะทุกความเห็นก็มันมีผลนะฮะต่อการพิจารณาอยู่แล้วนะครับผมยังไงก็ช่วยๆกันนะครับผมนะไป ดันบันของไดโกะนี่ไดโกะเมทากอสเก่งมากนะครับผมอยากได้เมทากอสสักตัวหนึ่งเออจริงๆต้องใช้ สามถึงสี่ คู่อะ <laughs> พารัดครับผม บิลิลิดามะของนันจโมนี่นะครับที่เป็นของใครก็จะมีสัญลักษณ์อยู่ตรงนี้เลยนะครับผมนะทุกคนอ่านะครับ โกรอนดะแล้วก็ บิลิอ่าไม่ใช่บิมารุไมของนันจโมเดี๋ยวนะร่างหนึ่งร่างสองเลยเหรอโอ้โหมาคู่กันเลยนะฮะ นี่นะครับผมนะก็มอนที่เป็นของเนี่ยทุกคนมันถือว่าเป็นมอนใหม่นะครับเอ่อสามารถใส่มารุไมที่ไม่มีคำว่าของได้อีกสี่ตัวเลยนะครับก็เป็นมีมารุไมแปดตัวแต่ว่าถือว่าเป็นคนละชื่อกันเราไม่สามารถโวมารุไมของมันจโมเนี่ยจากบิลิลิดามะธรรมดาได้นะครับต้องโวจากบิลิลิดามะของนันจโมนะครับผมนะอ่าก็ประมาณนั้นเออจ้ะนะใครจะเล่นไม่ใช่ว่าโวผิดร่างผิดตัวนะ <laughs> ขออนุญาตแยกการ์ดเทรนเนอร์วันนี้นึงนะครับเออนะครับผมเราดูกันว่าเราได้อะไรกันบ้างรอบนี้นะฮะแปลกๆทุกคน SR แตก <laughs> จับแล้วมันรู้สึกเลยเมื่อกี้แล้วเมื่อกี้มันแบบใช่ล้านเปอร์เซ็นต์นะแต่ว่าเป็น SR หรือเปล่าไม่รู้นะครับผมคาโบเงสึ บูเบอร์ พาราเซก โอ้โหไม่ใช่ว่ะ อาร์ อาร์ เฉยๆอย่างเนี้ย โอเค อี เอ็กซ์ ฮาราบาลี อี เอ็กซ์ ของนันจโมนะครับผมนี่นะฮะเป็นตัวที่เก่งตัวหนึ่งของนันจโมเลยนะฮะทุกคนฮะอันนี้ก็ช่วยให้สามารถติดจี้ไฟฟ้านะครับพื้นฐานไปเนาะจากมือเรานะติดให้มอนนันจโมตัวไหนก็ได้เธอละกี่ใบก็ได้นะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างเก่งนะฮะ แล้วก็ผู้ตัดสิน art ใหม่อย่างแลบโยรอเท่ <laughs> นะครับใครมี art เดิมเอามาใช้ได้นะครับผมแต่วันนี้เป็น art ใหม่ก็เท่จริงเท่มากโอโอทาจิ โซลัวของเอ็นครับนี่นะครับผมมีท่านเอ็นอยู่ตรงนี้นะฮะ ยิมสไปร์ทาวนะครับอันนี้เล่นกับแมรี่นะครับผมเนาะ เอ้ยโมรุเปโกะของแมรี่นะครับตัวนี้ตัวเก่งมากนะทุกคนฮะสไปวิลนะฮะยี่สิบบวกนะครับเอ่อสามใสนะครับผมสามไร้สีเนาะนะครับ damage จะเพิ่มตามจำนวนพลังงานมืดที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้คูณสี่สิบนะครับแปลว่าอะไรสี่ สาม สิบสองเป็นหนึ่งร้อยสี่สิบแล้วนะฮะถ้าติดห้าใบก็คือสี่ ห้า ยี่สิบบวกนี้เป็นสอง สองมอนพื้นฐานตีสอง สองทุกคนเลือดเจ็ดสิบเสียหนึ่งไพ่ <laughs> เก่งมากนะครับผมท่านเอ็นยังไม่ซ้ำเลยนะฮะเอ่อนันจโมไว้ตรงนี้แล้วกันเนาะนะครับแล้วก็ แมรี่นะครับ อุ้ย อูอูของฮอปนะครับผมจะลกหน่อยนะการ์ดรอบนี้มันมีอะไรน่าสนใจเยอะไปหมดนะฮะนี่อูอูของฮอปนะฮะต้องเล่นกับไพ่การรางวัลนิดนึงแม่งก็จะตีไม่ออกนะครับแต่เป็นพ่นอีกแล้วนะพ่นแปรปรวนรอบนี้ <laughs> ว่า โยกิรัสอบูรีของลิเลียนะครับอยู่นิ่งๆเอออย่าขยับอยู่นิ่งๆ <laughs> ทานเซล อ่าน่าจะเป็นเอ่อดารุมะกะของเอ็นครับผมอ่าไม่ใช่บูเบิร์นนะครับผม ตัวแรกเปลี่ยนนะครับ ยันซัมแอร์บูโดของ ไดโกะนะครับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามสองตัวจะได้รับ damage ตัวละห้าสิบนะครับผมนี่ตีค่อนข้างดีนะจี้เยอะไม่ผิดเลยครับเพราะไดโกะมันมีตัวแรมจี้นะฮะดันบันอ่าทุกคนดูนี่ดันบันของไดโกะดันบันของธรรมดานะครับสามารถใส่ใน deck คู่กันได้นะครับแต่ว่าไม่สามารถโวมอนเออข้ามกันได้นะอย่างที่บอกเนาะนะครับ เลจิล็อกครับผมและปราสาทของเอ็นนะครับ มอนเอ็นโดนตีเบาขึ้นหรอไม่ใช่ หนีฟรีนะครับมอนเอ็นนะครับใช้ได้ทั้งสองฝ่ายเนาะนะครับผม ไคเดนของนันจโม โดโรบังโค คาชิชูฟอยฟอยอาธาตุมืด อืมอาเดียวอะตัวอะไรวะบันกีลาสครับผมค่อนข้างเก่งอยู่นะนะครับ ยารักษาแผลชั้นดีนะครับผมฮิวหกสิบทิ้งพลังงานหนึ่งลูกนะครับเหมือนจะรีมานะอันนี้นะครับสมัยมังกรตึกมั้งตัวเนี้ยถ้าจำไม่ผิดนะน่าจะใบเดียวกันเลยนะครับแค่คนละ art บิลิจิตามะของนันจโมโยกิลัส โซลัวของเอ็น เมตากอสนะครับผมแล้วก็ไอริสนะครับผม จิตนักสู้ของไอริส แอมูโดส คาบูรุโมะ ซิมโบล่าของ N นะครับผม โวเคเนียนนะฮะและเชมินอามาแล้วนะครับทุกคนม่านดอกไม้ที่ผมคุยฟังต้นคลิปนะฮะตราบใดที่โปเกมอนนี้ยังอยู่นะโปเกมอนบน bench ฝ่ายเราทุกตัว ยกเว้นโปเกมอนที่มีกฎนะจะไม่ได้รับ damage ของท่าต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามนะครับผมตัวกัน bench นั่นเองแต่ข้อเสียของเชมินคืออะไรครับทุกคนเลือดแปดสิบนะครับใช้โปรฟิลเรียกไม่ได้นะครับต้องใช้ Nest Ball หรือว่าเอ่ออย่างอื่นเรียกขึ้นมานะครับผมเนาะนั่นคือข้อเสียหนึ่งอะแต่ว่าก็เลือดเยอะขึ้นอีกสิบอะโดนหยอดของโดนเพาก็อาจจะดีขึ้นอะไรเงี้ย <laughs> ลาคุไล ทัตสึเบ บาเลียสอันนี้เป็นธรรมดามาตาโดกัสนะครับผมแล้วก็เฟอร์ลองทาวนะอันนี้ของฮอปนะครับผม damage บวกสามสิบนะครับผมฮอปนี่สายแบบว่า buff damage รัวๆนะฮะซูรุกุของแมรี่ อิวังโค เนียวฮะ กาเคนคานินะฮะแล้วก็กระเป๋าของฮอปนี่ก็หยิบมอนพื้นฐานของฮอปได้สูงสุดสองใบนะฮะเออ โคตรตึงนะครับ วางบน bench นะครับผมเนาะ คล้ายๆโปรฟินน่ะเออแต่ว่าเราเรียกฮอปอย่างเดียวเงี้ยนะฮะ คาบูรุโมะ ถ้ำศิลานี่ของเอ่อไดโกะนะครับผมลด damage สามสิบนะครับเป็นเอ่อ stadium นะฮะ ลาคูไลแล้วก็อาอันนี้ไม่รู้อะไร ลูกาลูกันนะฮะ นี่แล้วก็อบูริวงของลิเลียนะครับลิเลียอยู่ไหนมาสองคนสองตัวสองขั้วเลย <laughs> เบโรบาของแมรี่บาเลียสคามิชู ผ้าคาดหัวแห่งความแน่วแน่ของฮอปนะเนี่ยเห็นป่ะบวกพลังโจมตีอีกสามสิบนะฮะเออแล้วก็พลังงานโจมตีลดลงหนึ่งเอ่อ life สี่นะครับดีมากนะครับผมเราไม่ได้เจอฮอปเลยเหรอฮอปมีนี้นะครับผมว่าผมรวมไปก่อนดีไหมมันรกมากเลยอะนะครับฮิฮิดารุมะของเอ็นนะครับเป็นตัวทำ damage หลักของเอ็นนะผมก็เพิ่งรู้เมื่อวาน <laughs> พอดีเมื่อวานเจอขิงไปตีแบบ raid เอาก็เลยได้คุยกันนะครับผมนี่นะฮะเออปืนใหญ่โหมไหมนะครับเก้าสิบนะครับผมนะทิ้งพลังงานที่ติดอยู่กับโปเกมอนนี้ทั้งหมดที่ตำแหน่งทิ้งการ์ดนะโปเกมอนบน bench ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งตัวจะได้ damage ด้วยเก้าสิบนะครับก็คือตีหน้าตีหลังเก้าสิบสองตัวคือแรงมากเลยนะฮะ เออผมแยกออกมาก่อนได้ไหมอะนะฮะเออขอรวมไปก่อนนะถ้าไม่ใช่ฟอยล์อะจริงมันรกมากเลยผมกลัวทุกคนจะแบบว่ารกจะได้ดูแบบว่าแค่ฟอยล์พอนะว่า กล่องนี้ได้ฟอยล์ประมาณเท่าไหร่อะไรเงี้ยเนาะนะครับขออนุญาตนะฮะเดี๋ยวผมเข้าไปแยกเองทีหลังนะครับผมเนาะก็ให้ดูการ์ดไปแล้วเนาะว่ามีอะไรบ้างประมาณนั้นเนาะ โอเค มาไปกันต่อ คิมแกน อิโนมู คิววานะครับผมแล้วก็เออ อาร์ อาร์ ของอะไรธาตุโอ้ยน่าจะเป็นแมมมูครับผมเอ้ยแมมมู อี เอ็กซ์ มอนเทพนะครับผมมอนเทพนะฮะตัวเก่งมากนะครับผมแล้วก็จูเปตตะนะฮะเก่งจริงเก่งจริงนะ เออมันจะคล้ายๆความสามารถตัวเก่าอ่ะไอป่าเดินแถวอะไรสักอย่างครับที่ตีตามมอนล่างสองอ่ะแต่พอดีมี base damage ร้อยแปดสิบนะครับผมเนาะแล้วความสามารถของเขาสามารถหยิบโปเกมอนได้ turn ละหนึ่งตัวขึ้นมือนะครับผมนะร่างไหนก็ได้เลยนะเออจากสำรับอ่ะคือเก่งมากนะครับผมสมมตินะถ้ามีสองตัวก็แปลว่าเราสามารถรีดโปเกมอนออกมาได้ turn ละสองใบจะทำให้ deck เรา thin ลงนะฮะแล้วก็มันจะมีโอกาสบิดน้อยลงไงนะครับผมเนาะ ฮูรูของฮอป ซูบิคาของนันจโม โจโรเนโกะของเอ็นนะครับ การเลือกสรรของทาเคชินะฮะแล้วก็เลเพดัสของแมรี่นะครับอ่ะผิดอัน <laughs> สิบห้าซอง สุดท้ายเอ้ยไม่ใช่สิบห้าซองแรกดิเอออย่างเกลือโอ้โหยังเบอร์เลยวันนี้เฮ้ยอ่าน่ารักนะคางเงโบสึทำไมผมจำเป็นคาโบเงสึวะ <laughs> คางเงโบสึ คางเงโบสึแล้วเนี่ยทำไมคาโบเงสึมาโดยตลอดเลยวะ เทปโปโอ อิชิซึไม อุ้ย เอ อาร์ นะครับผมน่ารักมากนะฮะ โมรุเปโกะของแมรี่เออสัญลักษณ์ของหายไปนะฮะบริเวณข้างๆแมรี่โอ้โหน่ารักเกินนะครับผมแล้วก็ฟีซ่านะครับผมเออซองครับซองอยู่ไหนฮะ เออนะครับไม่ไม่ไม่ใช่ครับสปอนเซอร์ไม่ได้เข้าครับผม <laughs> ตามหาเฉยๆ ครับสปอนเซอร์เข้าได้แล้วนะครับ <laughs> เออจะพูดได้ทั้งคลิปเลยเออฟอยล์หนึ่งใบใส่ซองหนึ่งรอบเลยเป็นไง <laughs> อ่ะขออนุญาตตัดที่เหลือก่อนนะครับมาทุกคนลุยกันนะครับผมเออ มันควรจะมีฟอยล์ประมาณ สี่ถึงห้า ใบใช่ไหมนะครับตอนนี้เรามีหมายถึง ไอ อาร์ อาร์ ตอนนี้เรามีสามใบนะครับอยากได้เมทากอสนะนะส่วนอันนี้มีสี่ใบน่าจะขาดอีกประมาณสองนะครับอันนี้น่าจะมีสามใบปะนะครับมาตัดกันเลยนะครับผมมา สิบห้าซองสุดท้ายนะฮะขออนุญาตไปไวๆนิดนึงนะเออแบบเร่งความเร็วเร่งความเร็วเออนะครับผมไปลุย มาครับทุกคนเสร็จแล้วนะฮะสิบห้าซองต่อไป ลุยกันครับอ่ะประมาณนี้นะครับผมมาลุยกันนะครับ SR ยังไม่ออก SR ยังไม่ออกขอ SR แบบว่าขอลิเลีย ลิเลีย N ก็ได้เอาถ้า N ขอ ยู อาร์ สวยมาก N สีทองใช่ป่ะมีทองใช่ไหม N ถ้าจำไม่ผิดนะครับซานากิรัส เกียร์ของ N โจโรนิโกะของ N อุ้ยอันนี้การ์ดรีใหม่นะครับ Energy Recycle นะครับผมหยิบการ์ดพลังงานพื้นฐานได้สูงสุดห้าใบนะจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับใส่เข้าไปในกองแล้วสับนะครับผมเนาะนะฮะให้ฝ่ายตรงข้ามดูก่อนด้วยนะเนนดอนของไดโกะนะครับการ์ดนี้รีนะเมื่อก่อนเล่นกับลอสกับอะไรเยอะอยู่นะครับผมอันนี้ก็ค่อนข้างดีนะฮะ เอ่ออันนี้เล่นกับโมรุเปโกะได้นะครับผมคิดว่าเขาออกแบบมาให้เล่นกับโมรุเปโกะนะครับเพราะว่าน้องน่าจะน็อกกันเลือดแค่เจ็ดสิบนะแล้วมันต้องแบบว่าเอาจี้มาติดอีกห้าใบแล้วมันพอดีเป๊ะเลยครับผมเนาะเออแต่ว่าตัวที่ติดจี้ยังไม่มานะครับ <laughs> โนกอจิ โคโมรุ โดกัส อุ้ยยาเพิ่มพลังของ N นะฮะก็คือเอาพลังงานพื้นฐานนะจากตำแหน่งทิ้งการ์ดนะครับติดที่โปเกมอนของ N นะครับหนึ่งตัวบน bench นะครับผมเนาะ โอกระปองหน้ากากน้ำเออเออรู้สึกกล่องนี้จะมีโอกระปองครบทุกหน้ากากนะฮะ art น่ารักมากนะครับ อีวังโค ไคเดนของนันจโม อิชิซึไม Spike Energy นะครับผมติดจี้นะจะเท่ากับพลังงานไร้สีหนึ่งลูกนะครับเมื่อโปเกมอนที่ติดการ์ดนี้อยู่บนตำแหน่งต่อสู้และได้รับ damage จากท่าต่อสู้นะครับโปเกมอนฝ่ายตรงข้ามนะครับก็จะโดนวางตัวรับ damage สองตัวนะครับผมเนาะในตัวที่ใช้ท่าต่อสู้ใส่เราเนาะนะครับผม กิเกียกิกิกิเกีย <laughs> กิกิเกียเออของเอ็นนะฮะกิกิเกีย เกียกิกิเกียแล้วก็กิกิเกียปะ <laughs> เมแท้งนะน้องมีตังของเรานั่นเองนะครับผมนะ กิเกียของเอ็น นี่ไงเกียกิเกียแล้วก็กิกิเกียถ้ามีร่างเมกาก็คงเป็นกิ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 เกีย <laughs> เวลโก เอ อาร์ อีกใบหนึ่ง ธาตุพืชเหรอฮะไม่ใช่ครับวูลูอู้น่ารักว่ะ วูลูของฮอปก็ไม่ธรรมดานะเนี่ยอุ้ย stadium ของฮอปอันที่สองครับผมอุ้ยดูดีอ่ะ วูลูของฮอปน่ารักมากทุกคนจริง สวยจริงฮะ น่ารักมากเลยการ์ด เอ อาร์ รอบนี้ มันมากับเทรนเนอร์ด้วยแหละมันเลยโคตรน่ารักครับ อุริมู เหนียวฮะ ซูปิคาของนันจโมมาแล้วทุกคนฮะทุกคนมันคืออะไรไม่รู้ ทุกคนขอบมันดำปีเลยมันคือมันคือ SR ปะ โอ้ SR ไม่ใช่ ยู อาร์ บ้าบ้าเอ้ย อะไรอ่ะเทรนเนอร์เหรอมอนมอนมั้งฮะรู้สึก มอนฮะสายฟ้า น่าจะเป็นเอ่อของนันไอของนันจโมครับ <laughs> ฮาราบาลีของนันจโม SR น้ำตาจะไหล นันจโมจ๋า ก็ดีแหละแต่ไม่ใช่แบบนี้ได้ไหม SR SR แบบนี้เหรอ หมดหวังแล้วหรือเปล่าขอขอทองใบได้ไหม SR ก็ได้อะ ซึลุกุ ไลวอน โซบามากิ การเลือกสรรของทาเคชินะฮะแล้วก็บุริบงนะครับผม เนโคล่า บาชูรูของเอ็นนะฮะ โดโรบังโค เอ อาร์ อีกใบหนึ่งสวยจังสีมันสวยๆน่าจะเป็นเกี่ยวกับลิเลียครับผม นี่นะฮะอาบุริบงของลิเลียนะฮะเพราะว่ามันดูสดใสสดใสไงเออนะครับผม <laughs> เดาไปเรื่อย <laughs> เออลิเลียนะฮะ น่ารักอยู่น่ารักอยู่นะครับผม มา นี่เป็นชุดแรกหรือเปล่านะของประเทศไทยที่ได้เล่นเอ่อตัวของการ์ดโปเกมอนของอ่ะนะฮะ ถ้าจำไม่ผิดน่าจะใช่เนาะผมทำซันมูนแค่ซื้อแต่ตอนนั้นไม่ได้ไปเล่นเลยครับผมนะทันซื้อชุดที่สองที่สามอ่ะนะครับผม โอทัจิ คิวะวา สึรุสึคินของแมรี่อยู่น่ารักจังนะครับโคตรเท่นะฮะแกนหลอบเร่งฝีเท้าใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเราจั่วการ์ดจากสำรับหนึ่งใบหู โคตรเด่นเลย <laughs> จั่วหนึ่ง นะฮะจูเปตตะนะครับผมเหลือประมาณ ห้าหก ซองนะฮะ ทุกอย่างมันดูหมดไปแล้วอะดิเหลือโปเกมอนอีกสักสองตัวมั้งนะฮะ เอ อาร์ ครบแล้วไอ้นี่อีกสักสองใบ มันคือ เอส เอ อาร์ หรือเปล่าหรือซองเกลือที่เหลือ <laughs> คาเตอร์ปี้วูรูดารุมะกะของเอ็นเอ้ยทุกคน อ่าธาตุเหล็ก เมตากอสของไดโกะเมตากอสของไดโก ตัวเทพนะครับผมความสามารถนะครับผม X Boost นะใช้ได้หนึ่งครั้งใน turn ฝ่ายเรานะเลือกการ์ดพลังงานพื้นฐานนะที่เป็นพลังจิตหรือเหล็กนะครับได้สูงสุดอย่างละหนึ่งใบนะจากสำรับฝ่ายเราติดให้โปเกมอนจิตหรือเหล็กนะครับตามใจชอบเลยฝ่ายเราเลยนะครับผมนะก็คือแบบว่าเก่ง <laughs> เก่งมาก นะไดโกะนี่ก็เก่งมากนะครับผม ทุกคน turn ละหนึ่งครั้งเว้ย ไม่ต้องห่วงเรื่องของการจี้บิกเลยอ่ะขอแค่โวได้นะครับปัญหาคือโวให้ได้ก่อน <laughs> เออ เนียวโรเต ความคืนเคงของ เอ็ม ซี น่ารักจังนะฮะอยากได้ SR ไปเนี่ย <laughs> อาซูโบ โอกระปอง กระเป๋าของฮอปอุ้ยสองใบแล้วนะ ต้องเล่นสี่มั่งนะฮะแล้วก็ไม่ต้องใส่เน็ตบอลอะไรเงี้ยนะครับผมนะ ยันยันมา ยาจิรอน ทัตสึเบ อ่าครับผมเวลโอนะฮะ แล้วก็เลพันดัตนะครับของแมรี่นะครับผม ชาร์ปคอโปเกมอนบนตำแหน่งต่อสู้ฝ่ายตรงข้ามเป็น อี เอ็กซ์ จะแรงขึ้นอีกเจ็ดสิบนะฮะ เทปโปโอ เจโรโนโกะของแมรี่ โพนิตะ หนุ่มยังกี้นะฮะแล้วก็ฮิดารุมะของเอ็นนะครับทุกคนผมขอเอ่อ ของแมรี่แล้วกันร่างไอ อี เอ็กซ์ อะนะฮะชื่ออะไรวะจำไม่ได้ ธาตุมืดนะครับผมอยากได้นะฮะคาทิชู ออนแบท ซึนะเฮบิ ของฮอป อ่า มัสคเนียโคตรเท่นะครับเอ้ยผ้าคลุมใบที่สองไอ้ผ้าคาด โคตรเด็ด ของดีทุกคนครับมันค่อนข้างเกลือมากเลยนะเนี่ย <laughs> อาสึเบโล อาโอกาลาสึของฮอป ซิมโบล่าของเอ็น ออนเวนแล้วก็ ฮักโคซิตี้นะครับผมอันนี้ก็สามารถนะครับนำพลังงานพื้นฐานสายฟ้านะสูงสุดสองใบจากทางทิ้งการ์ดให้ฝ่ายตรงข้ามดูและนำขึ้นมือนะครับก็เล่นกับ deck สายฟ้าได้เลยนะครับอันนี้นะฮะแล้วจริงๆแล้วก็คือเขาเอามาเล่นกับตัวของฮาราบาริของเนี่ยนะครับของนาจโมนะครับเพราะว่ามันติดจี้ได้เรื่อยๆเนาะแล้วมันก็จะเล่นกับเอ่อน้องไทยเอ่อไคเดนเนาะไทยไคเดนทุกคนไม่ผ่านมาเลยเหรอ มันชื่อไทไคเดนปะที่ทิ้งจี้สายฟ้าจากตัวเองและจั่วเป็นมือเป็นหกอะครับ เก่งมากเลยนะนันจโมเป็น เอ่อ deck ที่สามารถเล่นในนันจโมได้จบเลยนะฮะ ต้องเป็นร่างโวครับมันเป็นฟอยล์เหรอเนี่ยน่าจะเป็นฟอยล์ครับทุกคนเพราะว่ายังไม่หลงมาเลยอะ จริงนะครับมีแต่ไคเดนหลงมาเนี่ย นะครับน่าจะเป็นฟอยล์จริงๆฮะ แต่ข้อเสียก็คือว่ามันไม่มี พลังงานแบบติดให้ตัวอื่นไม่ได้มันต้องติดได้แค่นันจโมไอตัวไอเนี่ย ไม่งั้นก็จะโกงเกินนะถ้าติดสายฟ้าตัวอื่นได้แบบแขนเหล็กตี turn แรกอะไรเงี้ย <laughs> เออ turn สองดิเออโวก่อนเนาะ มาทุกคนอันสุดท้ายน่าจะเป็น อาร์ อาร์ อีกใบหนึ่งครับใบสุดท้ายนะครับผมน่าจะมีห้าใบนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกหรือว่าไอ้นี่วะเนี่ย เฮ้ยเกลือครับผม เมแทงของไดโก โคโคกาละของฮอป กิโมของแมรี่ อุ้ยได้จริงว่ะมันชื่ออะไรวะ เออแต่ได้ของแมรี่อ่ะที่อยากได้อ่ะไม่ใช่โซโลอาร์ของเอ็น <laughs> โอเค นะครับผมแลกเปลี่ยนนะครับผมนะใน turn ฝ่ายเรานะถ้าทิ้งการ์ดบนมือฝ่ายเราหนึ่งใบนะในตำแหน่งทิ้งการ์ดนะใช้ได้หนึ่งครั้งนะจั่วการ์ดสองใบจากสำรับก็คือทิ้งหนึ่งจั่วสองนะครับผมแล้ว N นะฮะ เออเป็นของ N เนาะนะครับท่าตีคือเลือกท่าต่อสู้โปเกมอนของ N บน bench ฝ่ายเรานะใช้เป็นท่าต่อสู้จริงๆตัวตีหลักก็คือโซโลอาร์คนะตัวอื่นไม่ได้ใช้ตีนะครับผมนะเออก็คือเอาโซโลอาร์คไว้ตีแล้วก็ไว้จั่วด้วยมี engine ตี engine จั่วในตัวเองนะครับก็เป็น deck ที่ค่อนข้างเก่งแหละแต่ ดันมีไอเชมินเนี่ยเชมินมาตอนนี้พอดีไงฮะ แต่ว่าผมจะบอกเลยว่า เกลือครับผม <laughs> อาศัยซองแป๊บนะฮะ เออเกลือจริงเกลือจังเกลือจุงเบย เออแต่ก็ได้ท่านไดโกะมาเออได้ท่านเอ็นมานะครับ สายฟ้าก็ดีแหละทุกคน เอ้ยเศร้าจังเลย แมมมูก็เก่งนะแต่ผมว่าน่าจะไม่แพงอ่ะมันมันใช้ลูกอมเยอะเกินอ่ะคนอาจจะไม่เล่นกันนะฮะแมมมูเนาะ นะฮะไม่รู้เหมือนกันมันคือเป็น deck แบบว่าแห่งการโวนะฮะก็คือแบบโวแมมมูให้ได้โวพีเจียสให้ได้จากนั้นก็จะเล่นต่อได้อะไรเงี้ยนะครับผมประมาณนั้นนะฮะ key หลักก็คือโวแมมมูพอโวแมมมูปุ๊บมันจะหยิบมอนอื่นได้ใช่ป่ะแล้วก็โวพีเจียสอะไรประมาณนี้นะฮะหรือว่าโวพีเจียสก่อนก็ได้อันนี้แล้วแต่ชอบนะแต่คือแมมมูอ่ะ ผมคิดว่าถ้าตั้งได้สองใบในแบบสนามเราอ่ะยิ่งเร็วเท่าไหร่อ่ะยิ่งทำให้มอนมันโดนรีดขึ้นมานะครับผมนะเออไอเขาไปเล่นกับตัวของไอไอบาคาชโม่เหรอ เออนะฮะบาเซเคนนะครับผมนะเพื่อที่จะแบบว่าติดจี้ได้ด้วยนะครับผมเนาะก็เขาไปเล่นกันด้วยเนาะนะก็ลองดูเป็น deck ที่น่าสนใจอีก deck หนึ่งนะตีโคตรแรงนะครับเราเลือดเยอะด้วยสามสี่ มา อ๋อ format นี้ไม่เจอเทรัสแล้วเทรัสหายไปแล้วทุกคนไม่มีเทรัสสักใบเลยนะโอเคฮะ นี่นะครับแมมมูนะครับ เอ่อฮาราบัลลินะครับอันนี้ SR หนึ่งใบเท่านั้นนะครับผมแล้วก็ มีวอลเคเนียนนะครับผมมีเมทากอสนะแล้วก็โซลาอาร์คของ N นะฮะผมมี เอ อาร์ สามใบนะครับอันนี้ห้าอันนี้หนึ่งเนาะแล้วก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกใบเท่านั้นนะครับผมอันนี้ตามนี้เลยครับ เกลือครับผม <laughs> ครับทุกคนฮะแล้วก็แน่นอนนะผมใครสนใจการ์ดโปเกมอนถูกลิขสิทธิ์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะยังไงก็ไปซื้อกันได้นะตามร้านการ์ดชั้นนำนะฮะหรือว่าจะเป็นร้านหนังสือที่ทุกคนคุ้นเคยก็ได้นะครับผมนะหรือจะกดลิงก์ด้านล่างนะหรือว่าตะกร้าสักอย่างอะเออนะครับเข้าไปดูได้นะครับผมนะว่าเราต้องการซื้อการ์ดโปเกมอนเดี๋ยวผมแปะไว้ให้นะครับผมนะยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับคนที่สนใจการ์ดโปเกมอนถูกลิขสิทธิ์แท้ล้านเปอร์เซ็นต์นะเออซื้อกันได้นะครับผมนะไงฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับกล่องใหม่สายใยแห่งโชคชะตานะครับผมเนาะโอเคครับผมสำหรับวันนี้ก็เท่านี้ก่อนแล้วกันนะขอบคุณทุกคนที่รับชมรับฟังมาถึงตอนนี้นะและที่ขาดไม่ได้นะขอบคุณ supporter ทุกคนที่สนับสนุนช่องเราในการทำคลิปนะครับใครพอมีกำลังอยาก support ช่องเรากดปุ่มจอยหรือปุ่มสมัครด้านล่างนี่นะอยากมีชื่อขึ้นเท่ๆนะครับระดับนักผจญภัยกดมาได้เลยนะครับใครยังไม่พร้อมรายเดือนไม่เป็นไรนะรายรอบเราก็มีกด thanks และขอบคุณใต้คลิปเลือกยอดเงินพร้อม donate นะตอน donate ก็คอมเมนต์เท่ๆได้ด้วยนะครับและอีกช่องทางที่ทุกคน support ผมได้นะไม่เสียตังค์สักบาทนะการเข้ามาดูคลิปบ่อยๆเข้ามาอย่าลืมกดไลค์ใจดีช่วยแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนนะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์จากช่องของผมนะครับฝากผู้รอดชีวิตทุกคนนะสำหรับทุกๆคอนเทนต์ที่โพสต์ไปด้วยนะวันนี้ไปแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมขอบคุณคนดูทุกคนอีกครั้งครับ สวัสดี เกลือ <laughs>